ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ มาวัดดีเสียนะครับของ IPM module นะครับ ซึ่งตัว IPM module นะครับก็เมื่อถอดซิงค์นะครับตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็จะเจอ นี่ครับ IPM module นะครับ ก่อนที่เราจะตรวจเช็คดีเสียนะครับเราก็จะมาดูการทำงานของตัว IPM module นะครับ ซึ่งตัว IPM module เนี่ย มันก็จะมีหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ตัดต่อไฟแล้วก็จ่ายไฟไปที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับให้ทำงานนะครับ ซึ่งภายใน IPM module เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย IGBT นะครับ ทั้งหมด 6 ชุด นะครับหรือ 6 ตัวนะครับตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ IGBT นะครับ นี่ก็คือ IGBT นะครับ 3 4 5 6 นะครับ 6 ชุดนะครับ มีหน้าที่ในการสวิตช์ IGBT ก็มีหน้าที่ในการสวิตช์อะไรสวิตช์ตัดต่อไฟนะครับไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนที่ว่า IGBT เนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไร นะครับ มันมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับสำหรับ IGBT นะครับ ซึ่ง IGBT นั้นมันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ขานะครับขาแรกก็คือขา gate ขาที่ 2 ก็คือขา collector นะครับขาที่ 3 ก็คือขา emitter จะสังเกตได้ว่า IGBT นั้นมันนำข้อดีของ MOSFET แล้วก็ตัวทรานซิสเตอร์มาผสมกัน ให้เป็นตัว IGBT ตัวนี้นะครับ โดย MOSFET นั้นนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ ก็คือขา gate ขา drain แล้วก็ขาซอสนะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์นะครับมันก็จะมี3ขาเหมือนกันนะครับก็คือขา B ขา B นะครับตรงนี้เป็นขา B ขาที่2เป็น ขา collector ขาที่3ก็เป็นขา emitter นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันนำข้อดี ด้าน Input นะครับก็คือ ขา G เนี่ย ของ MOSFET เนี่ย มาใช้ นะครับมาใช้ตรงนี้ นะครับ แล้วมันเอาคุณสมบัติข้อดี ด้าน Output คือด้าน Output ของ ทรานซิสเตอร์นะครับ มารวมกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือ มันนำข้อดีของทรานซิสเตอร์และก็ MOSFET มารวมกันนะครับ มารวมกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่ากลายมาเป็น ขากลายมาเป็น3ขานะครับ ขา gate ขา collector แล้วก็ขา emitter พูดง่ายๆคือ ขา G ขา gate แล้วก็ขา C ขา E นะครับ โดยหลักการทำงานของ IGBT นั้นก็ จะทำงานเหมือนกับทรานซิสเตอร์แล้วก็ MOSFET นะครับ จะทำงานได้คล้ายกันนะครับ ในส่วนชุดการทำงานของ IGBT นั้นนะครับ มันก็จะมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับ ครับ นี่ ไดโอดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ทุกตัวของชุด IGBT นะครับ โดยไดโอดตัวนี้มันก็จะมีหน้าที่ ป้องกันไม่ให้กระแสไหลกลับนะครับ เมื่อ IGBT เนี่ยสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ไปที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เมื่อมันสวิตช์เปิดปิดไฟไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วเนี่ย ไดโอดเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ ป้องกันกระแสไฟในการไหลกลับ นะครับ ฉะนั้น ชุดของ IPM module นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีแค่ IGBT จำนวน 6 ชุดนะครับ IGBT จำนวน 6 ชุด ในการวัดดีเสียนะครับ คือการวัดดีเสียก็คือการวัดตัว IGBT นั่นเองว่ามันเสียไหม แล้ววัดดีเสีย IGBT เนี่ยวัดยังไง ก็คือวัดดีเสียของ MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์นั่นเอง ก็เพราะว่า ตัว IGBT เนี่ยมันเอาคุณสมบัติของ MOSFET และทรานซิสเตอร์รวมกัน นะครับ ในการวัดดีเสีย เราจะเริ่มวัดที่ขา U ขา V นะครับ ขา W ที่ต่อไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ที่ต่อไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับ โดยวัดเทียบ นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัดเทียบ วัดเทียบกับอะไร วัดเทียบกับ ground นะครับ ground วัดเทียบกับ ground นะครับ แล้ว ground มันอยู่ขาไหน นะครับ ยกตัวอย่าง มานี้ก่อน ยกตัวอย่างเอาขา U ขา U ก่อนนะครับ ขา U มันมานี่ นะครับ ขา U มานี่นะครับ ไล่มาไล่มานะครับ มานี่ ก็มาเจอที่ไดโอดนั่นเจอไดโอดแสดงว่าเราวัดไดโอดนะครับการวัดไดโอด bias ตรงจะขึ้น bias กลับคือไม่ขึ้น เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับแล้วคราวนี้ กาวมันอยู่ตรงไหนก็ตรงต่อมาที่ไดโอดมานี่นะครับ มานี่ กาว สรุปง่ายๆก็คือเป็นการวัดเทียบกาวนะครับระหว่างขา U ขา V ขา W นะครับ แล้วเป็นการวัดภายใน IGBT หรือวัดไดโอดนะครับ โดยเทียบกาวนะครับ วัดขา U ขา V ขา W เทียบกาวนะครับเข็มจะขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง ก็คือถ้า bias ตรงที่ไดโอดเข็มจะขึ้นถ้า bias กลับ ที่ไดโอดเข็มก็จะไม่ขึ้น นะครับ โดยผมจะสาธิตการวัดให้ดูนะครับโดยใช้เมนบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ LG นะครับ ในการตั้งย่านวัดนะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ R คูณ 10 หรือวัดไดโอดนะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดไดโอดอยู่ที่ R คูณ 10 นะครับ สังเกตขานะครับ ขา U V W คือขานี้ นี่ขา U ขา V W นะครับแล้วมันก็จะต่อมานี่นะครับ ต่อมานี่ ขา W นะครับ ขา V นะครับแล้วขา U นะครับ วัดเทียบกับกาวกาวก็อยู่ขานี้ขาสุดท้ายคือขาที่17ขานี้นะครับ ในการวัดนะครับวัดเทียบกับกาวได้เลยนะครับ วัดขา U ก่อนนะครับ ขึ้นนะครับ นี่คือการวัดครั้งที่1นะครับ วัดขา V นะครับ ขึ้นนะครับนี่คือการวัดครั้งที่1นะครับ วัดขา U นะครับ ขึ้นนะครับคือการวัดที่1คือการวัดครั้งที่1นะครับแล้วสลับสายนี้จะไม่ขึ้นนะครับ สลับสายไม่ขึ้น ขา U นะครับ ไม่ขึ้น เข็มกระดิกนิดนึงนะครับแสดงว่าไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการวัดในวงจร ถ้าวัดในวงจรเนี่ยเข็มจะกระดิกขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนะครับเพราะว่ามีสัญญาณอื่นรบกวนนะครับทำให้ มีความคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับต่อไปขา V ไม่ขึ้นนะครับ ขา W ไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าวัดเทียบกาวทั้งหมดเนี่ยครับ U V W เนี่ย ถ้าขึ้นทั้งสองครั้งเลยนะครับสลับสายแล้วขึ้นทั้งสองครั้งแสดงว่าช็อตนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าขาด นะครับแสดงว่าขาด สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ